Omicron โควิดสายพันธุ์ใหม่ที่น่ากังวลและควรเฝ้าระวัง ถึงแม้ว่าอาการหลังจากติดเชื้อและความรุนแรงของสายพันธุ์นี้ยังไม่ระบุแน่ชัด และดูไม่รุนแรง แต่องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้โควิดสายพันธุ์นี้อยู่ในระดับ Variants of Concern หรือ วี โอ ซี หรือจัดอยู่ในระดับที่น่ากังวล เชื้อสามารถแพร่กระจายได้เร็วผิดปกติ และติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ประชาชนวิตกกังวล สาเหตุของการติดเชื้อมีหลายปัจจัย เช่น การสัมผัสสิ่งของหรือผู้คน หรือการอยู่ในสถานที่แออัด อากาศไม่ถ่ายเท วิธีป้องกันการติดเชื้อโควิดขั้นสูงสุด หรือตามมาตรการ Universal Prevention คือ หนึ่ง ออกจากบ้านเมื่อจำเป็น สอง เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สาม สวมหน้ากากอนามัย และทับด้วยหน้ากากผ้าตลอดเวลา สี่ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ห้า อย่าใช้มือสัมผัสหน้ากาก รวมทั้งใบหน้า ตา จมูก ปาก หก ผู้เป็นกลุ่มเสี่ยง หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน เจ็ด ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ แปด แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เก้า กินอาหารปรุงสุกใหม่ แยกภาชนะสำหรับใส่อาหาร ใช้ช้อนกลางส่วนตัว สิบ หากสงสัยว่าตัวเองเสี่ยง ตรวจด้วย เอ ที เค บ่อยๆ เพื่อยืนยันว่าติดเชื้อหรือไม่ สังเกตอาการหากคุณมีอาการไอ เจ็บคอ เหนื่อยง่ายขึ้น ปวดเมื่อยเนื้อตัว เหงื่อออกช่วงเวลากลางคืน หรือมีประวัติสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยง อาจสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด ให้รีบตรวจ เอ ที เค ทันที และถ้าหากพบว่าผลตรวจเป็นบวก สามารถติดต่อสายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ หรือศูนย์เอราวัณกรุงเทพ โทร หนึ่งหกหกเก้า กด สอง หรือแจ้งได้ที่สายด่วนโควิด ห้าสิบ เขต เพื่อแจ้งเรื่องเข้ารับการรักษา โดยแจ้งรายละเอียดและเบอร์โทรศัพท์ของตน ให้หน่วยงานที่รับเรื่องดูแลตนเอง แจ้งได้ทั้งของตนเอง และแจ้งให้ผู้ป่วย เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการแจกอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดูแลตนเอง อาทิ เครื่องวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด ยาฟ้าทะลายโจร ยารักษาโรคตามระดับอาการของผู้ป่วยให้ถึงบ้าน รวมทั้งโทรติดต่อเพื่อติดตามอาการ และส่งต่อสถานพยาบาลหากมีอาการเปลี่ยนแปลง โดยผู้ที่รอรับการรักษาจากโรงพยาบาล หรือเลือกที่จะดูแลตนเองด้วยวิธีแยกกักรักษาที่บ้าน Home Isolation ควรปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง ห้ามออกจากที่พักโดยเด็ดขาด สอง ห้ามเข้าใกล้คนในครอบครัวและทุกคน ต้องเว้นระยะห่างทุกคน สอง เมตร สาม แยกห้องพัก แยกของใช้ส่วนตัว ห้ามใช้ร่วมกับผู้อื่น หากแยกไม่ได้ ควรแยกให้ห่างจากผู้อื่นมากที่สุด และควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท สี่ ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ห้า สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แม้ว่าจะอยู่คนเดียว หรือไม่ได้อยู่คนเดียว หก ล้างมือด้วยสบู่ แอลกอฮอล์เจล ทุกครั้งที่ต้องสัมผัสกับของใช้ต่างๆ เจ็ด แยกซักเสื้อผ้า ผ้าขนหนู และเครื่องนอน ด้วยน้ำและสบู่ หรือผงซักฟอก ควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่น และแยกขยะติดเชื้อใส่ถุงสีแดง ด้วยความห่วงใยจากกรุงเทพมหานคร